สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายนาสิพามากิน ตำแตงกับอันทอดหมูกรอบจ้ะทอดแล้วใหม่ๆโบ้ยเท เทตำบักแตง อืม โอเค อัน เบิ่งได้จ้ะ ตำมะแตงกับทอดหมูกรอบจ้ะ สไตล์ยายนาเหมือนเดิมกินแบบเดิมๆแบบบ้านๆแบบบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้าสวัสดีอีกเทียสวัสดีอีกเทียหนึ่งเด้อจ้ะ มื้อนี้กะสิพามากินตำแตงกับทอดหมูกรอบ ข้าวเหนียวเหมือนเดิมนะจ๊ะ ผักกะสิมีเท่าที่เห็นเด้อจ้ะเด้อ ข้าวเหนียวคือเก่าจ้ะหนึ่งฮ้อนๆ อืม กินข้าวเช้า แต่ว่าเป็นตอนเที่ยง หัวหอม หมูจ้ะ ทอดวางยานจักสิกรอบบ่กรอบ อืมกรอบอยู่ วานสิบ่กรอบ มื้อนี้บรรยากาศบ้านๆนะจ๊ะเนาะ อืม อืม ครับ อืม ต้องใส่บวงโซ่ต้องใส่มืออืม อืม อืม ตำหมักแตง ตัวเอาหมักแตงมาโซ่ โซ่ซื้อแล้วจ้ะเพราะว่าผมมีผักโซ่ อืม อืม เข้ากันหมูกรอบกับตำแตง อืม อืม มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี ยายนาผู้ใดอยากมากินน้ำยายนาเด้อมาเด้อก่อสร้างเด้อ มากินน้ำกัน ผู้ลางคนว่าอืมคือบ่แม่นสไตล์ยายนาวะ ปกติยายนาต้องเสียงดังว่าซั่น เอฟ ซี บางคนว่า อืมอดเอาจักหน่อยมันยังตื่นกล่องอยู่จ้า เดี๋ยวยายนาคนเก่ากลับมา ใส่เวลาเนี่ยจักหน่อยให้มันลงโตกันนะจ๊ะ อืม คลิปอาหาร บ้านๆก็ต้องรอ มาบ้านซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ ตั้งสิเฮ็ดคลิปอาหารบ้านๆมันเฮาได้ อยู่นี่บ่มีหยังจ้ะ อยากกินเขียดก็บ่มีเขียดได้จ้ะอยู่นี่อยากกินกบก็บ่มีกบ คันเป็นพวกอาหารทะเล ได้อยู่จ้ะ อืม อืม ตำบักแตงหมูกรอบเข้ากันอยู่เด้อ อืม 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 ครับ อืม อืม หอมแดง อืม อืมเนี่ยอะไรคะเนี่ย นั่งใกล้แดด คันผู้ใดอยากดำก็มานั่งน้ำยายหน้าได้ดำแท้ อืม หมูกรอบก็ใส่ได้อยู่ อืม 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 แซ่บ ไล่ใส่ไล่ใส่ อืม สืบขี้มูกว่า คือเก่า หาตายเก่า หาตายสืบขี้มูก อืม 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 กินไปกินมาก็เริ่มได้ที่ อืม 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 โดนแล้วจ้ะ บ้านคุยกับกันบ่คุยบ้านคุยเรื่องแนวทางกันอยู่เนาะ แนวทางรอบนี้ยายนามักหยังสิบอกเด้อ อืมมักหาสาม มักหนึ่งสี่ มักแปดสามจ้ะ ขัดดือกับมีเฮเนาะจ้ะเนาะสลอง มันนี่ยายนาก็สิ ลาพี่ลาน้องเลยอิ่มอ่ะจ้ะจำแต่งกันบ่ยัง เป็นคำหนึ่งกับพ่อเราคนเฮากินยังไรแหละกินเพื่อไม่ตาย กินเพื่ออยู่ท้องพ่อน่าจะนะ เมื่อนี้ยายนากับศิลาพี่ลาน้อง สุขุสุขคนให้ทุกคนสุขดีเด้อสุขดีมีไส้สุขุสุขคนเด้อจ้าหวัสดีจ้า